กัดนะครับ โดนแล้วคิ้วม้วน คิ้วม้วน
ก็สวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วครับกับ roam fishing TV นะครับ วันนี้ก็ ออกหมายนะครับ มาหมายนาข้าว ข้างทางนะ ตอนนี้ก็ เดินตีเลาะๆตามขอบชายตลิ่งนะครับผม ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเดินตีเรื่อยๆนะครับ หมายนี้ก็ มาตี 2-3 ครั้งแล้วนะครับ ก็ยังไม่เคยได้ตัวนะครับ ไม่รู้วันนี้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวตีไปเรื่อยๆนะครับ
กัดนะครับ โดนแล้วคิ้วม้วน คิ้วม้วนทำงาน โอ้ยเดี๋ยวนะไม่เชื่อนะครับว่าได้จริง แต่มันหลุดนะ มันหลุดบนบกต้องไล่ตะครุบ นี่เลย ไซส์สวยๆอะ ช่อนมันก็ เรียกว่าช่อนป๊อกก็ได้นะ ประมาณไซส์สัก2 ขีดนะ เจ้าคิ้วม้วนนะครับ โดนนะครับ เมื่อกี้ลองใช้กระดี่ดูนะครับ <laughs> ไซส์สวยนะครับ นอกใจ กบยางแป๊บหนึ่ง หมายมันโล่งนะครับ ก็เลยลองดู นี่ครับ ตัวนี้ก็น่าจะเกือบเกือบโลนะครับ ตัวใหญ่มาก ผมว่าน่าจะติดโลแล้วแหละ ดูไซส์ครับ เหยื่อกระดี14 กรัมนะครับตัวนี้ กัดนะครับ อุ๊ยหลุดโอ้โห กัดอีกแล้วครับนะกัดอีกแล้วครับนะ สายไม่วิ่งนะเดี๋ยวผมลองวัดดู ไม่อยู่จริงๆด้วยค่อยหลุดนะครับ เนี่ย ดึงเลยครับดึงเลยครับนะฮะ ช่อนถ้ามีก็ กัดนะครับ น่าจะเงียบอยู่ ปลาขี้ระแวงต้องตื้อครับ สไตล์ผมคือกอไม่ต้องเร็วนะครับกอช้าๆให้ใบหลิวมันปั่นพอนะครับ ถ้าหมายแบบเนี้ย เนียนๆครับมันชอบกัดมากๆเลย action เนี่ย บางทีมันโดนแบบกอเร็วมาหลายทีนะครับ พอเราเปลี่ยน เป็นกอช้าๆมันก็จะกัดดีนะครับ เพราะมันไม่คิดว่าจะเป็นเหยื่อปลอมอีกนะครับ อันนี้ผมก็ จากประสบการณ์นะครับ เนี่ย ผมก็ ใช้ action แบบนี้กัดหลายตัวนะครับเนี่ยมีขึ้นข้างๆนะ เดี๋ยวลองใหม่ เสียดายครับติดกิ่งไม้ซะก่อน สายหน้าผมมันอ่อนนะครับที่มันติดแต่กิ่งไม้ดูสิ ตัวเหยื่อไม่ได้ติดนะครับ พันเฉยๆพันอย่างเดียวเลย ว่าจะ ลองเปลี่ยนเป็นสายใหญ่ขึ้นดูนะครับ ก็โอเคนะครับนะวันนี้ ก็ test เจ้าคีม้วนนะครับ เนี่ยก็ถือว่ากัดเยอะมากครับวันนี้กัดหลายตัวอยู่ กัดแล้วส่งวัดบางทีก็คายนะครับคายบ้าง วัดวืดบ้าง <laughs> ก็ธรรมดานะครับ ก็โดนกันนี่เดี๋ยวผมให้ดู เป็นช่อนป๊อกนะเนี่ยที่โดนกับเจ้าคีม้วนนะ แต่ว่า ไอตัวเนี้ย ตัวนี้น่าดันโลนะครับ ดูหัวกับลอกอะ หัวกับลอกนะหัวใหญ่กว่าลอกนะครับ <laughs> ดูนะครับ ใสสวยเลยครับตัวนี้น่าจะประมาณโลนะครับไม่น่าเกินนะ ประมาณกิโล ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วย สำหรับวันนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีนะครับ ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ